ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง โคริชิ Channel นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Line Rangers นะครับ ตอนนี้เกม Line Rangers นั้นได้มี collab กับมหาศึกคนชนเทพ ถ้าใครที่ขวัญใจเรื่องนี้ก็สามารถโหลดไปเล่นแล้วไปสุ่มความเกลือกันได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูกันว่า ไอการ collab นี้จะเพิ่มตัวอะไรมามั่ง ตัวที่เพิ่มเข้ามา เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โอเค ตัวที่เพิ่มเข้ามานี้ก็จะมี พวก ทอแล้วก็เทพโพไซดอน แล้วก็มีโคจิโร่ แล้วก็อดัม แล้วก็ติปโป้ ก็จะมีประมาณ ห้าตัวนะครับ ที่เพิ่มเข้ามาในการ collab ครั้งนี้ สำหรับคนที่ไม่เคยเล่น Line Rangers นี่ก็จะขอบอกว่า Line Rangers จะมี collab เดือนเว้นเดือน เช่น เดือนนี้ collab กับมหาศึกคนชนเทพ เดือนหน้าก็จะ ไม่ใช่ collab กับอนิเมะจะเป็น ตัวละครที่ทีมงาน ไม่ใช่ทีมงานดิ เป็นตัวละครภายในค่ายไลน์ แล้วก็พอเดือนมิถุนาก็จะเป็นพวก collab ไม่ว่าจะเป็นอนิเมะเกมก็จะ collab ในเกม Ranger นี้ แต่เห็นเดือนหน้า เอ้ยใช่ดิ เดือนมิถุนา ช่อง ที เค Ranger บอกว่าจะเป็นอนิเมะ เรื่องดีหรือเปล่าเนี่ยแหละ เห็นเขาบอกว่าเขาจะเก็บไว้รอเดือนมิถุนา ผมว่ามันต้องมีอนิเมะอะไรดีๆมา collab แน่ อาจจะเป็นดราก้อนบอล วันพีซ นารูโตะ หรือไม่ว่าอาจจะเป็นสลัดออนไลน์ก็ได้ เพราะงั้นผมก็น่าจะเก็บแล้วล่ะ น่าจะเก็บรอแล้ว เพราะว่า อันนี้ ไอ ดี ที่สองผมสุ่มได้เทพโพไซดอน แล้ววันนี้ผมก็ตั้งใจจะมารีวิวเทพโพไซดอนนี่เอง ลอล่าเจ้าสมุทรโพไซดอน นี่ สุ่มออกค่าตั๋วด้วยนะตัวเนี้ย แต่เกียร์หาไม่หาใส่ไม่ค่อยได้เดี๋ยวเกียร์ผมก็จะใส่เป็นประมาณนี้ ดาบเขี้ยวมังกร แล้วก็ชุดฮาโลวีนแจก แล้วก็กระดิ่งคริสต์มาส ไอ้พวกชุดเกียร์เห็นเลือดมันน้อยปะเพราะว่าไม่มีเกียร์ดีๆใส่แล้วอะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวเทพโพไซดอนกัน เออ skill แรกจะเป็นพรพิทักษ์แห่งเทพสมุทร คือ อันนี้ skill น่าจะเป็นควงการควงตีศูนย์ เดี๋ยวจะให้ดู skill ที่หลัง มันจะเป็นเพิ่มอัตราการใช้ทักษะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิบ วิ แล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่ สามสิบ วิของพลังชีวิต ฟื้นฟู สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิบ วินะครับอันนี้ แล้วก็ skill ที่สองอันนี้จะต้องอัพเป็นขั้น ultra ถึงจะใช้ได้ก็คืออัศนีเทวาภาพทะเลข้าง อันนี้จะเป็น skill ที่ยกเลิกการฟื้นฟูชีวิตพลังชีวิตต่อเนื่อง แล้วก็ยกเลิกผลลัพธ์ buff ของศัตรู และลดอัตราการหลบทักษะของศัตรู สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา เจ็ด วิ และสร้างความเสียหาย สามพัน ของพลังโจมตีลงในพื้นที่ แต่ตัวนี้ตีไม่ทะลุอมตะนะ เพราะว่า ยังไงในทีมผมก็มีตัวที่มันตีทะลุอมตะอยู่แล้ว อย่างเช่น อย่างเช่นมิลิมนี้ก็ตีทะลุอมตะก็ให้มิลิมล้างปุ๊บแล้วให้โพไซดอนยิงได้ก็ไม่ค่อยใช่ปัญหามาก แล้วก็ความสามารถอันนี้เป็นความสามารถกลุ่ม มาดูความสามารถ hyper ก็จะเป็น มีโอกาสทำให้การต้านทักษะของศัตรูชนิดไหวพริบไม่มีผลเมื่อโจมตี อันนี้เหมือนจะดีนะถ้าเจอไหวพริบอะ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูระยะยืนของโพไซดอนกัน ระยะยืนโพไซดอนอยู่ที่เอ้ยระยะโจมตีอยู่ที่ สี่ร้อยสิบ ถือว่าไกลมากนะระยะ แล้วก็ความเร็วการเคลื่อนที่ก็จะประมาณนี้ นี่เลือดดั้งเดิมตอน max สองร้อยสี่สิบ ก็จะประมาณ หกล้าน ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ นี่ ชุดก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไป รีวิวใน stage หลัก เอ้ย stage หลักดีกว่า ถ้าไปรีวิวสักด่าน สี่ร้อย สี่ร้อย เท่าไหร่ดีวะ เดี๋ยวไปดูกัน เนี่ยไม่เข้าใจทำไมตอนกดเข้าอะไรปุ๊บมันต้องค้างต้องวนนิดนึงนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาละ เดี๋ยวเรามารีวิวในด่านนี้ดีกว่า สามร้อยเก้าสิบหก มันเป็นด่านที่ผมชอบเอามารีวิวพวกตัวละครนะ เนี่ยอีกแล้ว มันก็จะหมุนอีกแล้ว แต่ก็ รอสักแป๊บนึง โอเค อ่า เดี๋ยวเรามาดูโพไซดอนกัน ตัวนี้ตัวโพไซดอนนี้มันมีเท่ไม่ไม่ใช่ดิ มันเท่มากเลยนะ เนี่ยตัว เนี่ยนี่ตอนจะมีการควงตีศูนย์ก่อน แล้วก็กระแทกน้ำ จะเป็นการ buff การใช้ skill นี่ นี่ก็จะพุ่งไปแทงข้างหลังเลยนะ นี่นี่นี่ตอนใช้ skill พุ่งไปแล้วก็แทงรัวๆนี่ระยะการโจมตี ถ้ามันมาตัวหลังปุ๊บมันจะไปแทงตัวหลัง เดี๋ยวขอดูตัวพวกนี้นะไม่ทันละ เนี่ยเป็นตัวที่แรงมากนะสำหรับการตีแผงหลัง เนี่ยกระโดดตีรัวๆเลย แล้วถ้ามันแต่ผมมีไอ้นี่ใครวะเอลซ่ามันจะ รี skill ซึ่งมาอยู่กับตัวนี้ก็น่าจะโหดจัดเลย เดี๋ยวมาลองด่านยากๆดีกว่า เช่นด่าน สี่ร้อยยี่สิบสอง อะไรอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูประสิทธิภาพกัน แต่ผมไม่ได้ให้มาดูประสิทธิภาพในการลง พี วี พี นะ เพราะว่าตอนนี้โทรศัพท์น่าจะไม่ไหว มันน่าจะ lag ถ้าทำแบบนั้นปุ๊บ มันก็จะเป็นคลิปที่ไม่น่าดูเท่าไหร่ มาดูการ lag ของโทรศัพท์ แล้วก็จะแค่รีวิว ให้ดูในด่าน stage หลัก เดี๋ยวรอมีโทรศัพท์ดีๆ เดี๋ยวจะลองรีวิวในพวก พี วี พี ให้ดู แต่ไม่แน่เดี๋ยวจะลองดู พี วี พี สักตาหนึ่งก่อนว่าจะไหวเปล่า ลองดูก่อน อ่ะเดี๋ยวเราไปลองด่าน สี่ร้อยยี่สิบสอง กัน วันนี้ว่าจะไหวไหมโพไซดอนตัวหนึ่ง แต่ก็น่าจะไหวอยู่แหละ เพราะว่า damage โพไซดอนมันแรง ระยะยืนก็ไกลด้วย นี่ เนี่ยพุ่งไปตีแผงหลังเลย เป็นตัวที่โหดนะโพไซดอนเนี่ย เห็นว่าตอนนี้โพไซดอนเป็นคู่เทพกับอาดัมนะ อาดัมผมก็อยากได้แต่สุ่มไม่ได้ แต่ตั๋วน่าจะไม่เก็บเอ้ยน่าจะเก็บไว้รอเดือนมิถุนาดีกว่า น่าจะมีตัวอะไรที่มันดีมา อ่านี่เห็นไหม เมื่อกี้พุ่งไปแทงกระหน่ำแทงหายหมดเลย นี่สบายเลยโพไซดอน ถ้าพวกเล่น stage หลักนี่โพไซดอนนี่สบายเลยนะ พี วี พี ก็ผมก็ลองเล่นไปหลายตามมันก็เล่นได้อยู่นะ เล่นดีด้วย เฮ้ยตัวนี้ตัวอะไรวะ ครับ อ่ะตัวนี้ตัวหน้ารำคาญได้ตัวยิงเลเซอร์ ตัวโพไซดอนเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับ นี่ อืมตัวโพไซดอน แต่พวกไอ้พวกลีกอะไรผมไม่ได้อยู่สูงมากเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาไต่ก็จะอยู่ประมาณสักทองเนี้ย อืม ตอนนี้มันรีด้วยมั้งรีก็เลยตกมาอยู่อะไรไม่รู้อะ เดี๋ยวลองไปดูก่อน เดี๋ยวเราลองไปดูกัน พี วี พี อ่ะค้างอีกแล้ว ไปดู พี วี พี กันสักหน่อยดีกว่า เดี๋ยวนี้ทีมถึงแม้จะไม่ค่อยต่างกับผมมากเท่าไหร่มั้ง ไม่สิ แล้วขอเบาเสียงก่อน เสียงดังเกินไป อ่า เดี๋ยวลอง ให้ดูโพไซดอน เฮ้ยเสียงดังเกิน คอยดูแผงหลังนะ แผงหลังว่าจะตีเข้า จะกระโดดไปตีเปล่า ตามภาพครับแหลกมากตอนนี้บอกเลย นี่ครับ มันจะกระโดดไปตีแผงหลังเลย แล้วแผงหลังก็ตายนะเมื่อกี้ เป็นตัวที่ค่อนข้างดีนะโพไซดอนเนี่ย เนี่ยพุ่งไปตีพุ่งไปตี แต่ว่าถ้าผมถ้าหาเกียร์ดีๆใส่ให้มันอีกนิดหน่อยก็น่าจะโหดนะโพไซดอน นี่ผมใช้เกียร์แบบไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่เพราะว่าไม่ค่อยมีไม่ได้สุ่มเกียร์ไว้